สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดครับ อยู่ที่อำเภอครบุรีครับ ก็ห่างจากบ้านผมมาสี่สิบกิโลครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมาไหม เห็นแล้วครับ หนึ่งดอกครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับ ตรงรีบเก็บครับ คนจะมาแล้วครับ คนจะมาแล้ว ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ตรงนี้หนึ่งดอกครับ นี่ครับ สี่ดอกครับ ต้องรีบเก็บครับ คนจะมาแล้วรีบเก็บครับ มาเจอตรงนี้กลุ่มหนึ่งครับ นี่ ตุ่มเลยครับ ดีมาก ดอกนี้ก็งามครับ ดอกนี้ โอ้ งามๆเลยครับ เจอตรงนี้อีกสองดอกครับ งามๆเลยนี่ โอ้ยน้ำน้ำ นี่ครับ งามๆเลยครับ เห็ดยูคาครับยูคาใหญ่ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดยูคาครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ นี่เจออีกแล้วครับ เห็ดยูคาครับ ดอกงามๆเลยครับ ดีมาก โอ้มาเจอครับดอกนี้ ดอกใหญ่กันครับ เสียดายเชิงจะ เถาแล้ว อยู่ตรงนี้สองดอกครับ เก็บครับเก็บ ตรงนี้อีกสามดอกครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับ ตรงนี้อีกดอกนึงครับ ตุ่มๆเลย ครับ ตรงนี้ดอกหนึ่งครับชักโรยอะไรกินนี่ งามๆเลยครับ ตรงนี้ดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับนี่ มาสุกอยู่ครับ อ่าผลสายตาคนไม่ได้ยังไง ดีมาก ตรงนี้เห็ดแป้งครับสองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ ไปครับเก็บเก็บ นี่ครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ เก็บครับเก็บ ตรงนี้ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่เลยครับดอกนี้ ตรงนี้เจออีกสองดอกครับ เก็บ ตรงนี้สองดอกครับกำลังตุ่มๆเลยครับ นี่ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ พอได้ก้อยก็เอาแหละครับ เพราะว่ามาไม่ทันเจ้าถิ่นเขาครับ ผมมาถึงนั่นเขาก็ถือออกคนละตะกาตะกาแหละครับ กว่าจะมาถึงก็นานเนาะ จากบ้านมานี่ก็สี่สิบกิโลครับ ไปครับ เดินทางกลับบ้านกันครับ